ช่วงที่เวลาเราไดเอทใช่ไหมเราก็อยากจะกินขนมของหวานหนึบหนับชื่นใจ หรืออะไรที่คล้ายๆเยลลี่ หรือว่าพวกโยเกิร์ตหรือว่าพวกเฉาก๊วยต่างๆนี่ค่ะ พี่มาแนะนำเลยซึ่งซึ่งศูนย์แคลอรี่นะคะแล้วก็แคลอรี่ไม่สูงแล้วก็น้ำตาลต่ำนะคะ ดีงามมากเลยค่ะ เดินแป๊บเดียวนะคะ เดินไม่กี่รอบก็หมดแล้วค่ะ มาดูกันค่ะมีอะไรบ้าง ที่ไม่มีน้ำตาลนะคะศูนย์แคลนะคะที่แนะนำเลยนี่เขาเขียนไว้เลย และในเมื่อเขาเขียนศูนย์แคลอย่างนี้นะคะ เราก็มาดูข้างหลังค่ะ ข้างหลังเห็นไหมคะ อ่าไม่ใช่เขาอยู่ข้างหน้าเขาก็จะเขียนพลังงานศูนย์แคลอรี่ไม่มีน้ำตาลเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามีน้ำตาลด้วยหรือเปล่าอันนี้นะคะ ที่แนะนำก็จะมีสองรสรสลิ้นจี่ เห็นไหม อันนี้น้ำตาลน้อยกว่าหนึ่ง ศูนย์แคลอรี่เราก็ต้องดูให้เป็นด้วยนะคะ อันนี้พี่ก้อยชอบกินมากเลยเวลาร้อนๆชื่นใจ ที่เป็นเจลลี่ที่กินแล้วก็ชื่นใจเราก็หายอยากความหวานไปแต่เราก็มาดูปริมาณน้ำตาลนะคะ มีสาม สามรสชาติ อันนี้ จะน้ำตาลอยู่ที่ เห็นไหมคะหกกรัม คาโมไมล์หกกรัม น้ำตาลน้อยที่สุด น้ำตาลห้ากรัมแคลอรี่ก็จะห้าสิบกิโลแคลอรี่แบบนี้ค่ะลิ้นจี่แบบนี้นะคะก็จะน้ำตาลสิบสี่กรัมเห็นไหมเราก็ต้องดูแบบนี้ด้วยค่ะอันไหนนี้ก็จะหกสิบแคลอรี่แบบนี้นะคะ ปริมาณน้ำตาลที่เพิ่มขึ้น จำนวนแคลอรี่ก็จะเพิ่มฟ้าลาเวนเดอร์นะคะก็ น้ำตาลสิบกรัมเห็นไหมก็แคลอรี่เขาก็จะบอกแคลอรี่ไว้เห็นไหมคะอันนี้สี่สิบแคลอรี่น้ำตาลเก้ากรัม กี่แคลสี่สิบกิโลแคลอรี่ ต่อหนึ่งแพ็คเนี่ยค่ะชื่นใจ เป็นผงผัก เป็นแตงกวา ยี่ห้อนี้เจเล่ไลท์มี คิว สิบ ด้วยน้ำตาลสามกรัมพลังงานสี่สิบห้าแคลอรี่ก็ไม่เยอะนะ ก็ชื่นใจชื่นใจแล้วก็อิ่มได้นะคะ เพราะว่ามันมีเยลลี่ น้ำตาลเจ็ดกรัม ก็สี่สิบห้าแคลอรี่เหมือนกันเนี่ยค่ะเวลาเลือกซื้อของเราต้องดูให้เป็นนะคะแบบนี้เจ็ดกรัมเหมือนกัน เห็นไหมคะ แคลอรี่ก็จะก็น้ำตาลเจ็ดกรัมสี่สิบกิโลแคลอรี่ low sugar หมดเลยน้ำตาลต่ำนะคะน้ำตาลสี่กรัมยี่สิบห้าแคลอรี่ เนี่ยค่ะก็หวานหวานชื่นใจ ทำให้เราแบบชื่นใจดีกว่าเราไปทานพวกน้ำหวานๆนะคะ แล้วก็แบบหนึบหนับหนึบหนับด้วยพี่ก้อยชอบมากเลยอะ เห็นไหมอันนี้ยอดนิยม รสลิ้นจี่นี่นะคะ น้ำตาลสี่พลังงานสี่สิบห้า มันดีงาม จะเล็กหน่อยน้ำตาลห้ากรัมสามสิบห้าแคลอรี่แบบนี้นะคะ ลองเลือกไปดูขนมที่ว่ากินแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายมากแล้วก็ชื่นใจนะคะ ท้ายด้วยน้ำผลไม้พวกนี้นะคะ แต่น้ำผลไม้พวกนี้ก็น้ำตาลสูงอยู่เหมือนกันแต่เราให้เลือกสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแบบนี้นะคะ มันก็จะแคลอรี่ ลดลงมาหน่อยนึง อันนี้น้ำเสาวรส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้ก็คือเสาวรสแท้ๆเนี่ยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ มาดูน้ำตาลหกกรัมนะคะ แล้วก็เห็นไหม ต่อกล่อง ห้าสิบ กิโลแคลอรี่ อ่า ก็ทานได้วิ่งรอบเดียว ไม่ครึ่งรอบก็หมดละมั้งกินมิลเชคแบบนี้นะคะ เราต้องรู้จักเลือกนะคะ เครื่องดื่มสำหรับแคลอรี่ต่ำและให้เราสดชื่น ชื่นใจ แล้วก็ไม่ต้องอดถึงขนาดว่าไม่กินน้ำหวาน ใครที่อยากกินน้ำหวานก็แบบนี้ก็เป็นทางเลือกอีกแบบนึงนะคะเอาสองอันนี้ซึ่งชอบมากเลย อ่า แล้วก็เอาอันนี้ด้วยดีกว่า อันนี้สีเขียวแคลอรี่น้อยที่สุด ชอบเหมือนกันค่ะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นน้ำ วิตามินซี เดี๋ยวมาดูแคลอรี่กันน้ำตาลหกกรัม แล้วก็แคลอรี่อยู่ที่ เห็นไหมคะ สามสิบห้า ก็โอเคนะ อืม ชื่นใจ เห็นไหมคะ เขียนว่า less sugar น้ำตาลกี่กรัม โอ้โห น้ำตาลเจ็ดกรัม ก็ไม่ได้น้อยนะ แต่เราก็ต้องดูนะ สามสิบห้า แคลอรี่ โอเค ก็ชื่นใจ นี่ไม่เติมน้ำตาล ไม่เติมน้ำตาลหมายถึงอะไร พลังงาน สี่สิบ กิโลแคลอรี่ต่อขวด ไม่เติมน้ำตาล แต่ว่ามีน้ำตาล ซึ่งมีอยู่ใน รสชาติของมันอยู่แล้ว ในน้ำแอปเปิลนะคะ ก็คือน้ำตาลในน้ำแอปเปิลมีอยู่ สอง กรัม แต่เขาไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่ม ก็ สี่สิบ แคล ก็ไม่เยอะนะคะ ได้อยู่นะ เราก็ต้องดูด้วยที่ว่าเขาเขียนว่าไม่เติมน้ำตาล คือมันมีความหวานของน้ำผลไม้ในตัวอยู่แล้วนะคะ เขาไม่ได้เพิ่มน้ำตาลลงไปนี่ก็เหมือนกัน <laughs> วิตามินซี water อันนี้ศูนย์แคลจริงๆ ชื่นใจมากเลย อันเนี้ยพี่ชอบ มันหอม แล้วก็ชื่นใจ มันชื่นใจกว่าน้ำเปล่าจริงๆนะ วิตามินซี น้ำตาลหกกรัม ต่อขวดเล็กนี่ก็ประมาณสามสิบ สามสิบกิโลแคลอรี่ อืมเครื่องดื่มยอดนิยม นี่ zero รสชาติใหม่ราสเบอร์รี่ศูนย์แคลแต่ว่าก็มีโซเดียมนะคะโซเดียมยี่สิบก็ถ้าใครอยากกินก็กินได้นะคะ ก็ไม่เลวร้ายให้แก้กระหายชื่นใจมะพร้าวเขาเขียนว่า ไม่เติมน้ำตาลเห็นไหมไม่เติมน้ำตาลแต่ว่ามันมีความหวานของน้ำมะพร้าวธรรมชาติก็น้ำตาลถึงสิบสี่กรัมพลังงานแปดสิบกิโลแคลอรี่นะคะไม่เติมน้ำตาลไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำตาลค่ะมีน้ำตาลจากความหวานธรรมชาตินะคะน้ำนี้ชอบมากเลยชื่นใจหอมแบบหอมใบเตยมากๆเลยค่ะ น้ำตาลศูนย์กรัมแต่ก็ยังมีพลังงานนะคะงงไหมไม่น้ำตาลแต่มีพลังงาน อ่ามาดูเราต้องดูให้เป็นด้วยนะคะเขาจะบอกตรงนี้หมดเลย อ่ะเราไปจ่ายตังค์กันเลย <laughs> ไปเจ๊ <laughs> หิวมากวันนี้ส่งแมวทั้งวันโอเคไว้มาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ